สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะนี่ค่ะยามเช้าบ้านสวนทรงรัก บรรยากาศสุดยอดค่ะนี่ดวงอาทิตย์สวยงามมากค่ะ ประมาณหกโมงสิบนาทีนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ว้ายสวยจริงๆค่ะนี่ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ อืม ท่ามกลาง เสียงนก ท่ามกลางทุ่งนาเขียว สดต้นไม้เขียวขจี นี่ค่ะ อุ้ย อยู่ไหนคะ อ๋ออยู่บนนี้เองค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ดูเสียงเขา เฮ้ยน่ารักมากเลย เฮ้ยน่ารักจริงๆนี่ค่ะ อืม สวยงามมากค่ะสีแต่วันนี้น้ำค้างเยอะมากค่ะฝนก็ไม่ตก ร้อนมากมาย ฝนไม่ตกเลยค่ะแต่น้ำค้างเยอะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขียวสดใส สวยงามเดี๋ยวพาชมต้นข้าวนะคะน้ำค้างค่ะ นี่ค่ะน้ำค้าง นี่ค่ะอุ้ยอาจจะมองไม่เห็น โอ้มองไม่เห็นจริงๆค่ะ เพราะว่า มองไม่เห็นค่ะ เนี่ยค่ะข้าว สวยมากๆค่ะ ข้าวที่ น้ำค้างเกาะตามต้นข้าวค่ะเยอะมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่ ข้าวของเราดีกว่า นี่ค่ะ ดูข้าวแปลงน้อยดีกว่าเนาะ อาจจะมองเห็นน้ำค้าง นี่ค่ะ ย้อนแสงได้ไหมเนาะ อือ อุ้ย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  โอ้ย โอ้น้ำค้างเยอะมากค่ะอุ้ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำค้างเกาะ เดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่าลงไปไม่ได้น้ำค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะน้ำค้างเต็มเลย ว้ายสวยมากค่ะ ย้อนแสงเนี่ยค่ะ น้ำค้างเต็มเลยค่ะ อือหือ ธรรมชาติสุดๆนะคะ ดวงอาทิตย์สวยค่ะ นี่ค่ะข้าวของเรา งามค่ะสูง นี่ค่ะน้ำค้างดูใกล้ๆ อืมน้ำค้าง นี่ค่ะ สุดยอดค่ะสดชื่นแต่เช้าอีกแล้ว ว้าว ตื่นสายด้วยค่ะวันนี้ หกโมงกว่าเนี่ยแต่สุดยอดค่ะ ตื่นตอนไหนก็สวยงามตอนนั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ ข้าวน้อยของเรา ว้าย สวยมากค่ะ อ้าวคุณสามีตื่นแล้ว นี่ค่ะ สวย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  สวยมากค่ะ โอ้โหดูเสื้อผ้าบ้านสวนเต็มไปหมดค่ะ ตากแบบ อือหือ อากาศดีมากๆเลย อากาศดีมากเลยอู้คุณสามีบองชู สวัสดีค่ะ ตื่นสายมากเลยวันนี้ get up ช้ามาก ตื่นสาย จ้าเอ don't see your face โอ้มืดตื้อๆเลย darling
Hmm?
Don't see your face มันมืด no ไม่เห็นมันมืดลาลากำซะ
Don't see my face.
โอเค แบบนี้ค่ะมันย้อนแสงไงคะมันเลยมองไม่เห็นหน้ามัน ดำปิดปี โอเคค่ะ โอ้ยปลาเรามาแล้วแต่เช้าอีกแล้ว ตื่นตื่นตื่นโอ้โหดู อืมปลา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  ว้าว ปลาบ้านสวนเยอะจริงๆ นี่ค่ะ สวยจังเลย ดวงอาทิตย์สวยมากค่ะ เห็นไหมคะดวงอาทิตย์ว้าว สวยค่ะ ทุ่งนาเขียว โอ้ยสวยจัง ชอบอ่ะ อือหือเห็นไหมคะแสง ดวงอาทิตย์สะท้อนนี่ค่ะ ต้นไม้ทุกต้นนี้สดชื่นมากๆค่ะ นี่ค่ะ ปลารอแป๊บหนึ่งลูก โอ้โห มาแล้ว โอ้ มาแล้วเยอะมากๆ โตขึ้นแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้เขาก็ครบ หนึ่งปีพอดีเขาโต ปลานิลเลี้ยงยากค่ะ ช้ามากๆ เพราะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติหรือเปล่า ที่เขาเลี้ยงจำหน่ายขายนั้นเราก็ไม่ทราบเขาให้อาหารแบบไหน ทำไมโตไวจัง แต่ของเราหนึ่งปีค่ะ อีก อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ